ว่าเราจะเป็น triple รองแชมป์นะครับ วันนี้ก็ เราสามารถก้าวขึ้นไปสู่การเล่นในดิวิชั่น1แล้วก็ ภายใน 1 ปีเราจะ